วันที่ห้าวันอังคารนะ วันนี้เราจะกลับกรุงเทพกันแล้วนะ เดี๋ยวไปแวะบ้านสวนขวัญใจเที่ยวเขาใหญ่ก่อน
ไม่เดี๋ยวกินเสร็จเดี๋ยวจะมาไหว้ก็ได้ ฟังก่อนเลยนี่ลงรีบว่าลงก่อน
ใช่ เปิดเก้าโมงอ่ะ มาหาเจอ มา ตามโถ ติมตาม ไปกินข้าวเช้ากัน
สวัสดีค่ะ
อ่า ตามโถติมตามไป เอาทุกอย่าง
เอาทุกอย่าง
<laughs> อันนี้เราปั้นเองแนะนำอันนี้เป็นเอ่อไส้เผือกไส้ถั่วดำถั่วดำนะคะ
ค่ะ
อันนี้ไข่เค็มลาวา
ร้านมีของทอดด้วยเธอเริ่มอยาก
เมื่อพ่อไปกินโอ้ ผมมากินเรามากินติ่มซำกัน
เผือกถึงไม่นั่นนะ อันนี้ชาโค
ชาโค
อันนี้ขนมจีบกุ้ง
ให้จะกิบกุ้ง
นี่ขวัญใจ นี่จีบจีบปู อันนี้ปลานึ่ง
อืมโอเคร้อน ร้อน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  ร้อนมากเลย กลัวกินด้วยใช่ไหม
กินนุ้ยนั่งจังหน่อย
เอามา อ่ะกินติ่มซำกัน
ทำการ
กินเสร็จได้
ก็ก็
โกโก้ไปเขาใหญ่กัน มาไปที่ไหนกัน
มาแวะที่แลบบิดคาเฟ่เขาใหญ่
ก่อนขึ้นเขาใหญ่โอเค มาปิด โอ้ย
บานอฟฟี่นะ
ใช่
ชิ้นหนึ่งนะ
โอเค
ป๊าป๊าไปกินข้าว
โขขวา ไหนดิ ตัวใหญ่ไหมเขาเลี้ยงไว้มั้ง
เขาไม่ได้เลี้ยงหรอกว่าใครจะเลี้ยง
เนี่ยไม่แน่หรอก ไป
สวัสดีค่ะขวัญใจ เราอยู่ไหนคะลูก
เขาใหญ่
อุทยานอุดอะไร
อุทยานเขาใหญ่
อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ เดี๋ยวจะพาไปบ้านสวนขวัญใจกันนะคะ แต่วันนี้จะถ่ายวิวข้างทางกัน บาย เอากินน้ำอีกแล้ว ไปยัง
ทำทะเลแบบนี้
แล้วแล้ว โอ้ เอลสาน คนขับคนขับคนขับเอ้ เห็นลิง วิวสาร เขาอุทยานสวยสวย นี่คืออุทยานแห่งชาติ ใหญ่นะคะ
เขาใหญ่ค่ะไม่ใช่เขาใหญ่ค่ะ
เขาเฮ้ย ใจตอนนี้เราอยู่จุดชมวิวเขาใหญ่นะคะ
อ่ารีสอร์ทที่เราพัก
เราจะพาไปกันนะคะอันนี้ผู้คนนี้ถนน โว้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 
ว่าตา
จับมือ มานะคะ
ตุยไปแล้ว
จะดูวิวกันวิวสาร
ให้เดี๋ยวนี้ห้าทีพอ เพราะว่าเขาเคยพักที่จุดนารี อ่ะมองกล้องหนึ่งสองสามอ่ะ โอเคไป มาถึงเขาใหญ่แล้วไป
อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่จุดชมวิวที่สวยที่สุดอยู่ตรงนี้นะคะ
ไม่ใช่บนยอดเขาเขียวสวยกว่า ไป
เอาลูกไปแล้ว
กลับไปปราจีนต่อได้ มากินข้าวบนเขาใหญ่กันก่อน หืม จีนแล้วปราจีน อากาศข้างนอกเย็น ถึงฝั่งปราจีนกลับบ้านได้ ที่สุดท้ายมาบ้านสวนขวัญใจ สวนของเราเอง บ้านสวนขวัญใจดูเดินชมบรรยากาศ โอ้ต้นกล้วยก็เริ่มออกลูกแล้ว ฟ้าร้อง บรรยากาศดี อ่ะลูกเนี่ย ไป ไปก็ขึ้นมา อ่ะเข้าบ้านได้ เห็นเขาใหญ่ด้วย เดินดูสวนขวัญใจกัน มีบ่อไหวบ่อ ไหวบ่อเกิน หนึ่งสองสามบ่อ ต้นกล้วย ต้นกล้วยเพียบเลย เปิดน้ำแล้ว เปิดน้ำรดต้นไม้แล้ว โอเค แมคโคร ขวัญใจขวัญใจ อ่าทำมันหุบเองไหมเห็นไหม